สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกสมเด็จสุการนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ครับ วันนี้นะครับผมยืนอยู่กับท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่ครับแล้วก็ท่านสารวัตรจราจรนะครับ เลขานายกนะครับแล้วก็ช่างคุมารของบริษัทกิตติมนนะครับซึ่งดำเนินการตามโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำนะครับ เรียกสั้นๆนะครับว่าโครงการแก้ปัญหาน้ำท่วมเมืองกระบี่ก็แล้วกันนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนได้เข้าใจให้นะครับ พี่น้องประชาชนจะได้เห็นนะครับว่าจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เเป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับที่ทางโยธาธิการและผังเมืองนะครับและบริษัทรับเหมานะครับเทศบาลเนี่ยเราต้องขุดที่ตรงนี้อีกบ่อนะครับเพื่อเป็นบ่อรับน้ำก่อนลงสู่แม่น้ำกระบี่นะครับซึ่งเป็นบ่อขนาดใหญ่ที่สุดนะครับที่ตรงนี้นะครับ ท่านคงคิดว่านะครับว่าบ่อนี้เราขุดมาทำไมนะครับเมื่อสักเดือนที่แล้วนะครับผมก็เคยทำคลิปแบบนี้นะครับที่ปากทางมหาราชอกนะครับเพื่อเห็นว่าจุดตรงโน้นนะครับที่เราขุดบ่อตอนนี้เราจมบ่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยมาขุดฝั่งนี้จุดหนึ่งเพื่ออะไรครับเพื่อหนึ่งเป็นบ่อรับน้ำ ประการที่สองนะครับเป็นจุดที่เราจะดันลอดท่อไปจากตรงนี้นะครับเพื่อไปที่บ่อปากทางมหาราชอกนะครับก็แสดงว่าสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับที่ท่อระบายน้ำความ กว้างเมตรแปดสิบนะครับ เราไม่ต้องทำลายผิวจราจรมหาราชอกทั้งสายนะครับสองร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยรถยนต์ จอดได้ปกตินะครับวิ่งได้ปกตินะครับขอบคุณทางตำรวจนะครับที่ช่วยดูเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่ผ่านไปมานะครับและก็ของบริษัทที่ดำเนินการอยู่นะครับ สำหรับบ่อที่เราขุดนะครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่มีแค่นี้นะครับมีอีกนะครับอยู่ที่แยกไทโอเทนด้านในนะครับวงกลมวงเวียนไทโอเทนหนึ่งบ่อนะครับแล้วก็จุดนี้ครับสี่แยกด้านหน้าสี่แยกคงคาไปอิสรานะครับหนึ่งบ่อเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ที่แยกข้างบนนะครับแยกก็เรียกแยกศูนย์กากรอีกหนึ่งบ่อนะครับแล้วเลี้ยวขวาไปถนนเจ้าฟ้านะครับที่ไปออกทางหลังศาลากลางนะครับก็อีกหนึ่งบ่อนะครับฉะนั้นที่เราต้องขุดต่อไปหน้านะครับรวมถึงบ่อนี้ด้วยเนี่ยอีกสี่นะครับสี่บ่อนะครับสี่บ่อฉะนั้นก็แต่ทางบริษัทนะครับก็พยายามแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในการสัญจรให้ท่านนะครับตรงนี้เป็นโครงการของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ร่วมกับนะครับก็ ต้นเหตุมาจากน้ำท่วมเมื่อหลายปีที่แล้วครับโครงการนี้ทำมานานนะครับกว่าจะได้เริ่มจริงๆนะครับมาแก้แบบอะไรกันหลายรอบหลายครั้งนะครับ แต่ปัญหาว่าถ้าโครงการนี้เสร็จขึ้นมาเชื่อว่าน้ำจากไม่ท่วมย่านการค้าเมืองกระบี่นะครับจะลงสู่แม่น้ำกระบี่ได้รวดเร็วขึ้นนะครับแต่ระยะเวลานะครับที่พี่น้องประชาชนหลายฝ่ายต้องเดือดร้อนในการขุดถนนทั้งหลายนะครับ เราคิดว่าเราใช้เวลาอยู่ในย่านการค้านี้ประมาณหนึ่งปีนะครับจริงๆเนี่ยตอนแรกเราคิดว่ามันน่าจะใช้เวลาประมาณแปดเดือนคือเริ่มดำเนินการโครงการเนี่ยในย่านการค้าในเขตเทศบาลนะครับตั้งแต่วันที่แปดมกราคมหกสิบเจ็ดนะครับโครงการนี้มันจะรวมตำบลกระบี่ด้วยน้อยอยู่ด้วยนะครับกระบี่น้อยก็ทำไปแล้วบางส่วนนะครับก็โยกมาทำในเขตเทศบาลนะครับก็คิดว่าเราต้องใช้เวลาต่อไปข้างหน้าอีกประมาณแปดเดือนนะครับแปดเดือนก็กว่าจะเสร็จนะครับหลังจากนั้นก็เราคิดว่าปัญหาน้ำท่วมในย่านการค้าเมืองของเรานะครับจะลดลงนะครับก็ต้องขอโทษพี่น้องประชาชนนะครับในการสัญจรไปมาไม่สะดวกนะครับแต่ถ้าท่านเดือดร้อนขึ้นมานะครับก็สามารถแจ้งบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝุ่นก็ดีนะครับพอทำเราขุดเสร็จประกบก็มีฝุ่นนะครับแล้วก็เรื่องฝุ่นเรื่องเสียงนะครับมลพิษทั้งหลายเนี่ยก็สามารถแจ้งที่บริษัทได้นะครับหรือแจ้งไปที่ผมก็ได้ครับนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ หก สามนะครับทางผมแล้วก็โยธาธิการและผังเมืองและทางบริษัทจะด้วยจะร่วมกันแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในขณะที่กำลังก่อสร้างอยู่ได้ครับขอบคุณครับ